สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์ จากดาวจรนะคะในช่วงระหว่างวันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้นะคะโดยจะดูด้วยกันสองรูปแบบค่ะนั่นก็คือไพ่ยิปซีและตัวเลขค่ะนะคะก่อนที่จะไปดูโหราศาสตร์นะคะคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะคะเป็นการดูจากดวงดาวที่จรเท่านั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้านะคะการดูครั้งนี้ค่ะถ้าเป็นการทำนายออกมาเป็นพลังงานดีๆค่ะเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับเอาไปใช้กับชีวิตเราได้ค่ะแต่ถ้าเป็นพลังงานลบๆด้านไม่ดีไม่ว่าจะไพ่ยิปซีหรือตัวเลขตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณและระมัดระวังค่ะนะคะนี่ก็คือคำเตือนเสมอค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะเราทุกคนค่ะสามารถเป็นคนเหนือดวงชะตาได้ค่ะหากเราเข้าใจเรื่องพลังภายในตัวเราค่ะทุกคนมีพลังงานอันวิเศษเหมือนกันหมดเลยนั่นก็คือคลื่นแรงสั่นสะเทือนตัวอารมณ์ของเราค่ะมีผลการวิจัยเรื่องอารมณ์ของเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเราลองไปสังเกตค่ะวันนี้เราทุกข์เราก็ดึงเรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราถ้าเมื่อไหร่เราสุขเราก็แอคทีฟทำงานก็ง่ายขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นนั่นคือคลื่นแรงสั่นสะเทือนในตัวเราค่ะไม่ว่างานการเงินความรักทุกอย่างเลยเกี่ยวกับอารมณ์หรือความรู้สึกของเราหมดนะคะนี่คือสิ่งที่ถ้าเรารู้ค่ะเราจะเป็นคนเหนือดวงชะตาค่ะเรามาเริ่มดูเรื่องแรกก่อนเลยคือไพ่ยิปซีค่ะไพ่อยากจะนะคะบอกอะไรกับนะคะชาวราศีสิงห์นะคะด้วยสามเรื่องนี้ค่ะที่ดิฉันจะดูนะคะก็คือเรื่องงานเรื่องเงินและความรักค่ะนะคะเรามาดูเรื่องแรกก่อนเลยนั่นก็คือในส่วนของการเงินค่ะนะคะการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูเรื่องการเงินค่ะนะคะการเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะการเงินช่วงนี้ค่ะมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับข่าวดีค่ะฉะนั้นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่การเงินจะมาจากความสามารถของคุณมาจากการการนะคะทำงานของคุณหรือสิ่งที่คุณไปลงทุนไว้นะคะถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนนะคะลงทุนหุ้นหรือคริปโตหรือสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีได้รับผลกำไรกลับมาค่ะส่วนใครเป็นนักธุรกิจค้าขายก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำกำไรได้นั่นเองที่ลงทุนไปแล้วเห็นเงินนะคะจากที่ผ่านมาอาจจะทำหน่วยและไม่เห็นกำไรไม่เห็นผลตอบแทนมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นเรื่องการเงินนอกจากนี้การเงินมีเกณฑ์ที่จะได้มาจากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนได้หมดเลยค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะการเงินได้มาปุ๊บต้องวางแผนหน่อยนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้ไปใช้เงินนะคะนี่คือเรื่องการเงินค่ะเรามาดูเรื่องต่อไปค่ะเรื่องการงานค่ะการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรื่องการงานนะคะเรื่องการงานนะคะ อ่ามาดูเรื่องการงานค่ะสามใบนะคะนะการงานนะคะอ่าการงานโดดเด่นมากเลยนะคะหมายความว่าถ้าเกิดใครรองานอยู่ใครว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องการงานค่ะนะคะส่วนใครเป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการหรือมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆและนะ ได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับงานของคุณค่ะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขยายกิจการหรือนะคะงานอาจจะยุ่งมากขึ้นมีหลายเรื่องหลายราวให้คุณได้แก้ปัญหาขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะฉะนั้นช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณลุยๆและจะได้เก็บดอกเบี้ยดอกผลประโยชน์นั่นเองนะคะสิ่งหนึ่งต้องระวังความเครียดวิตกกังวลค่ะเวลาคุณทำงานเพราะงานคุณจะเริ่มมีมากขึ้นขยายกิจการหรือเข้าไปแก้ปัญหามากขึ้นก็ส่งผลต่ออารมณ์คุณตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอารมณ์ความคิดวิตกกังวลนั่นเองนี่ก็คือสำหรับการงานค่ะเรามาดูต่อค่ะนะคะในส่วนของการงานไปแล้วมาดูในเรื่องของ ความรักล่ะนะความรักเป็นอย่างไรบ้างนะมาดูในส่วนของคนโสดค่ะคนโสดนะคะและเดินบ้างนะคะโดดเด่นเลยลัคนาของคุณหรือตนุหรือตัวตนของคุณค่ะมีดาวพุธมาจรค่ะจรมาตกในชะตาของคุณเลยนั่นหมายความว่าดาวพุธหมายถึงการสื่อสารนะคะการพูดจานะการมีมนุษยสัมพันธ์หรือได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลมากนะคะอย่างเช่นทำงานออนไลน์ค้าขายออนไลน์หรือนะคะเดินทางไปเกี่ยวข้องกับบุคคลมีนิติสัมพันธ์กับคนได้หมดเลยและทำให้คุณทำและประสบความสำเร็จเห็นเงินเพราะดาวในราลัคนาของคุณมีดาวศุกร์การเงินอยู่ด้วยและก็มีในส่วนของนะคะดาวอังคารอยู่ด้วยฉะนั้นหมายความว่าถ้าเป็นดาวจับคู่กันแล้วคุณสื่อสารแล้วรวยคุณสื่อสารแล้วเฮงคุณสื่อสารแล้วทำเงินได้เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนนั่นเองนอกจากนี้คุณขยันขยันคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขยันแล้วรวยขยันแล้วประสบความสำเร็จค่ะเพราะดาวอังคารหากบวกกับดาวศุกร์ขยันรวยขยันและประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะและหากนำดาวอังอ่าอังคารมาบวกกับดาวพุธก็ดีอีกขยันพูดแล้วนะคะประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะดาวอังคารหมายถึงคนขยันอดทนนะคนที่ขยันนะคะมีความตั้งใจในการทำงานค่ะนะคะฉะนั้นเป็นคนที่ทำงานจริงจังนั่นเองเวลาทำงานจริงจังบวกกับดาวพุธพูดจาเก่งรู้จักวิธีการพูดอีกก็ทำให้ คุณค่ะลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จนั่นเองนี่คือตัวตนของคุณเลยช่วงนี้ฉะนั้นช่วงนี้คุณ จะมีไอเดียความคิดค่อนข้างดีมากเลยนะคะจะมีความรู้สึกเฉลียวฉลาดค่ะนะอยากเรียนรู้อยากหาสิ่งใหม่ๆทำอยากที่จะนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเพราะนอกจากนี้ดาวประจำตัวของราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ความเฉลียวฉลาดแล้วยังหมายถึงอำนาจวาสนาเกียรติยศชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเพราะดาวอาทิตย์หากไปจับคู่กับนะไปจับคู่กับ ดาวพุธ และก็ดาวศุกร์ดาว อังคารนั่นหมายความว่าคุณจะมีอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศจากการ พูดคุยกับคุณคนและคุณทำงานเนี่ยคุณจะฉลาดในการหาเงินฉลาดในการพูดค่ะเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงการเฉลียวฉลาดนะคะและดาวอาทิตย์ก็หมายถึงการเฉลียวฉลาดเช่นเดียวกันนี่คือภาวะที่ดีๆสำหรับคุณช่วงนี้เลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งต้องระวังจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งตัวตนของคุณเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์อยู่นั่นหมายความว่ามักจะใจร้อนตรงนี้ต้องระวังการใจร้อนเพราะการใจร้อนก็อาจจะส่งผลให้เราตัดสินใจผิดพลาดหรือพูดโดยไม่ได้คิดก่อนตรงนี้ต้องระวังค่ะนะคะนะเรามาดูต่อกันดาวที่เกี่ยวข้องกับคุณและมันเดินนะคะเดินมานั่นก็คือดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์ก็มีเดินมาที่กรกฎด้วยซึ่งเป็น อ่าเป็นดาวกรกฎที่เล็งไปที่ดาวจันทร์ค่ะนั่นหมายความว่ายังไงช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนค่ะอาทิตย์หมายถึงอารมณ์ร้อนและมันตกวินาศนะคะฉะนั้นช่วงระหว่างวันที่สิบเจ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดระมัดระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวหรือรีบตัดสินใจอะไรเกินไปฉะนั้นต้องตรวจสอบทานเอกสารดีๆโดยเฉพาะใครที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการอย่าใจร้อนรีบตัดสินใจก่อนนะคะให้อ่านข้อมูลเอกสารให้ละเอียดอย่าใจร้อนนะคะเพราะนะอาทิตย์นะคุณอาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อยากขยายกิจการอยากจะรวยนะอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะทำเงินไวๆค่ะเพราะเกณฑ์ในในเดือนนี้ของคุณมันมีมหาจักรความสำเร็จการเงินจะไหลเข้ามานั่นเองฉะนั้นเวลาการเงินเข้ามามันก็จะมีงานมีมี มีสิ่งที่คุณจะต้องได้ทำหลายๆอย่างเกิดขึ้นฉะนั้นเวลาคุณต้องทำหลายๆอย่างคุณอาจจะขาดความรอบคอบได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะเพราะอาทิตย์จะหมายถึงความเร็วนะคะความเร็วความแรงและรวมถึงใจร้อนด้วยนะคะต้องระมัดระวังค่ะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศค่ะนะคะคุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะแต่อาจจะมีการเลื่อนหรือผิดพลาดในช่วงของการเดินทางหรืออาจจะได้เปลี่ยนไซต์หรือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาการเดินทางได้นั่นเองเพราะดาวเกตหมายถึงการเดินทางและมันตกวินาศหมายความว่าคุณมีแผนจะเดินทางก็อาจจะมีการเลื่อนการเดินทางไปได้เลื่อนแล้วดีไหมดีค่ะนะคะแต่วันนี้บอกก่อนนะคะการทำนายดวงชะตามันเป็นแค่เพียงเกณฑ์นะคะอยู่ที่คุณเป็นหลักเลยถ้าเกิดคุณจะเดินทางคุณก็เดินไปค่ะถ้าเกิดคุณวางแผนไว้อยู่แล้วแต่ในตำรามันแค่บอกว่าดาว ดาวเกตหมายถึงการเดินทางคุณมีเกณฑ์เดินทางแต่อาจจะช้าหรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างค่ะหลังจากนั้นนะคะคุณแก้ไขปัญหานั้นได้คุณก็ได้เดินทางนั่นเองนะคะนะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะเรื่องการเงินนะคะโชคลาภเป็นยังไงโชคลาภนะคะมาจากการพูดการสื่อสารของคุณเลยคือดาวพุธเนี่ยมันตกลาภะโชคลาภนะคะฉะนั้นโชคลาภของคุณจะมาจากตัวคุณและมาจากการสื่อสารมาจากการค้าการขายนะคะเพราะดาวพุธยังหมายถึงการค้าการขายการสื่อสารโดยเฉพาะหากคุณทำงานออนไลน์ค่ะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการพูดผ่านออนไลน์เหมาะมากเลยในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลยุคโซเชียลมีเดียคุณขายของผ่านออนไลน์คุณจะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะลาภลอยจากการพูดลาภลอยจากเทคโนโลยี จากนะออนไลน์เด่นชัดมากเลยคุณจะได้ลาภลอยลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้ค่ะ สุภะของคุณค่ะสุภะหมายถึงนะตำแหน่งสุภะของคุณมีดาวพฤหัสดาวราหูอยู่ในตำแหน่งด้วยนะคะเพราะทั้งสองดาวนี้บวกกันแล้วเป็นมหาเฮงมหาเฉลียวฉลาดค่ะนะคะจะเฉลียวฉลาดทำธุรกิจการค้าการขายก็รุ่งประสบความสำเร็จนะคะเพราะทั้งสองดาวบวกกันแล้วเนี่ยจะนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะนอกจากนี้ตกสุภะอีกสุภะหมายถึงความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศนะความอุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะฉะนั้นมีเกณฑ์ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำค้าขายของนะเกี่ยวกับต่างประเทศขายของเกี่ยวกับความเชื่อก็ประสบความสำเร็จค่ะเพราะดาวราหูหมายถึงการทำธุรกิจนำเข้าธุรกิจส่งออกก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะและหากคุณจะมาเป็นครูเป็นโค้ชก็มีเกณฑ์สำเร็จเช่นเดียวกันค่ะสอนคนก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะดาวพฤหัสหมายถึงผู้ให้ความรู้สอนคนก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะอ่า อ่าสุภาพของคุณเล็งมาที่การเงินดาวศุกร์นั่นหมายความว่าคุณจะนะคะเงินที่คุณรอคอยนะคะในเรื่องของเงินรายได้ที่คุณรอคอยคุณมีข่าวดีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินได้รับก้อนเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นในชะตาของคุณด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จนะคะความสมบูรณ์นะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะสิ่ง อีกหนึ่งอย่างในเรื่องของคู่ครองค่ะนะคะคู่ครองความรักของคุณปัตตนิค่ะตกดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์บวกกับดาวราหูช่วงนี้ความรักของคุณค่ะนะคะอาอาจจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ จากคนรักหรือมรดกนะคะที่คู่ครองของคุณอาจจะได้รับมรดกก็ได้หรือมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้ค่ะนะคะแต่สิ่งหนึ่งต้องระวังเลยบางครั้งคุณเองหรือคนรักก็ได้อาจจะมีข้อถกเถียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆที่ไม่เข้าใจกันนั่นเองเพราะดาวเสาร์ยังหมายถึงการนะคะการคิดมากการวิตกกังวลฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณงานคุณก็ยุ่งแฟนคุณก็ยุ่งก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันได้นั่นเองเล็กๆน้อยๆไม่ได้รุนแรงนะคะในเรื่องของความรักให้เราคิดแง่บวกต่อกันไว้ค่ะความรักเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนโสดล่ะคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนต่างประเทศค่ะนะมีความรักทางไกลความรักต่างประเทศนะคะสำหรับคนโสดนะคะนอกจากนี้เราไปดูกันค่ะดาวที่เด่นและมันเดินนะเดินมาในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ส่งผลอะไรบ้างนะคะมีมหาจักรนะคะมหาจักรหมายถึงดาวที่เดินมาแล้วมันได้มหาจักรก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธค่ะเป็นมหาจักรนะคะหมายความว่านะคะ นะดาวอาทิตย์อำนาจชื่อเสียงเกียรติยศผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะนะการทำอะไรมาจากตัวคุณเองเป็นหลักเลยฉะนั้นมหาจักรเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังคุณทำค่ะมันถ้าเกิดคุณลุยๆเต็มที่เลยก็จะประสบความสำเร็จและดาวพุธก็เช่นเดียวกันคุณเจรจาต่อรองคุณทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จแต่ข้อหนึ่งต้องระวังนั่นก็คือนะคะเพราะนะคะมหาจักรนะคะแต่ดาวมันไปตกวินาศหมายความว่าคุณต้องตรวจทานเอกสารดีๆและระวังเรื่องการใจร้อนนะคะแต่อย่างไรก็แล้วก็แล้วแต่มันเป็นมหาจักรมันก็จะเป็นคุณมากกว่าที่จะเป็นผลร้ายนะคะฉะนั้นหมายความว่าพูดแล้วรวยนะคะนะคุณทำงานด้วยความสามารถของคุณแล้วประสบความสำเร็จผู้ใหญ่นะคะเห็นความสามารถของคุณแต่เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะในเรื่องของอารมณ์ร้อนในเรื่องของการทำสัญญาเอกสารก็ต้องตรวจทานดีๆค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะข้อที่ข้อต่อมาค่ะราชาโชคตกดาวศุกร์ค่ะและเป็นสุภะอีกนะราชา โชคนะคะตกดาวพฤหัสดาวพุธค่ะนะคะดาวพุธตกในตำแหน่งตัวตนของคุณฉะนั้นคุณก็ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะถ้าทำธุรกิจก็อยากจะขยายกิจการนะคะค้าขายและพูดจากับคนก็จะประสบความสำเร็จนะคะและหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการสื่อสารสอนคนหนังสือหรือเครื่องมือสื่อสารค่ะเทคโนโลยีออนไลน์จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยเพราะมันตกสุภะเป็นราชาโชคราชาโชคหมายถึงทำแล้วรวยทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วนะคะเฮงเฮงนั่นเองนะคะพฤหัสก็เป็นดาวที่ดีอีกความเฉลียวฉลาดการมีปัญญาประดิษฐ์นั่นนั่นเองนะคะฉะนั้นคุณก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ความคิดของคุณเนี่ยแหละจะทำให้คุณได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะนี่คือดาวด้านบวกหรือด้านที่ส่งผลดีในช่วงนะคะระหว่าง สิบเจ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด เดือนนี้ค่ะ นะส่วนจุดที่ต้องระวังสรุปนะคะจุดที่ต้องระวังคืออารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ร้อนและต้องระวังในเรื่องของนะคะการเครียดวิตกกังวลค่ะต้องระวังและก็มีดาวจันทร์ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งการเชื่อคนง่ายหรือนะคะ การเชื่อใจคนง่ายนั่นเองหรือการเปลี่ยนนะเปลี่ยนอะไรไปแบบฉับพลันหรือนะคะเปลี่ยนแปลงง่ายตรงนี้ต้องระวังนะคะเพราะมันเป็นดาวจันทร์กับดาวเสาร์บางครั้งค่ะมักจะเปลี่ยนใจทำอะไรนะคะเปลี่ยนไวเกินนั่นเองนะคะตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังค่ะนี่ก็คือสำหรับการนะคะพยากรณ์ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกอเอ่อเราเอ่อขออภัยสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะปิดท้ายด้วยพลังจิตค่ะคุณสามารถเป็นผู้ชนะดวงชะตาคุณได้ค่ะหากคุณควบคุมความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้คุณจะเป็นคนเหนือดวงและนะคะคุณจะมีแต่โชคดีสิ่งที่คุณปรารถนาความ ความรักการงานการเงินก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะเราควบคุมความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของเราได้นั่นเองนะคะปิดท้ายนะคะตำราที่ดิฉันนำมาแบ่งปันค่ะก็เป็นตำราพลังไพ่ยิปซีนะคะและก็พลังตัวเลขซึ่งดิฉันก็เขียนหนังสือขึ้นมาเองมีวางจำหน่ายโดยในร้านค้าทั่วไปค่ะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจ อีบุ๊กนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังตัวเลขและก็ไพ่ยิปซีก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ค่ะส่วนใครที่สนใจคอร์สอยากเป็นหมอดูแบบดิฉันค่ะอยากที่จะมาดูดวงชะตาผ่านโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อหารายได้เสริมหรือทำเป็นอาชีพหากสนใจเรียนก็สามารถติดต่อดิฉันสอบถามรายละเอียดได้ตามที่ลิงก์นี้ค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ